สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอเรื่อง Electronic Shop โครงสร้างของโปรแกรมมีดังนี้ Include standard io.h เป็นการเรียกใช้ส่วนของ header file เกี่ยวกับการจัดเกี่ยวกับหน้าจอทั้งหมด Void main ส่วนของฟังก์ชัน main โดยประกาศชนิดข้อมูลที่คืนค่ากลับเป็น void และค่าที่รับเข้ามาในฟังก์ชัน void หมายถึงฟังก์ชันที่ไม่มีการคืนค่าใดๆกลับออกไป และไม่มีการรับค่าใดๆเข้ามาในฟังก์ชัน Include ctype.h ชุดของฟังก์ชันที่ใช้เพื่อจำแนกอักขระตามชนิดหรือแปลงระหว่างตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ในลักษณะที่เป็นอิสระจากชุดอักขระที่ใช้ โดยทั่วไปคือ ASCII หรือหนึ่งในส่วนขยายไม่ว่าจะรู้จักการใช้งานโดยใช้ EBCDIC Include string.h string คือข้อมูลประเภทหนึ่ง ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือ array ของตัวแปรประเภท char ซึ่งเราได้ศึกษาข้อมูลประเภท string ไปแล้วในเรื่องตัวแปรและประเภทข้อมูลในภาษา C โดยในบทนี้จะศึกษาเกี่ยวกับ string เพิ่มเติมและสอนใช้ฟังก์ชันต่างๆ ที่เกี่ยวกับ string Include iostream การรับค่าผ่านคีย์บอร์ดและการแสดงผ่านหน้าจอโดยที่ใช้แทน printf และ scanf โดยจะใช้โค้ดในการแสดงออกทางหน้าจอและใช้ cin ในการรับค่าผ่านคีย์บอร์ด Include conio.h เป็นการรับค่าผ่านแป้นพิมพ์ และแสดงออกทางหน้าจอ ต่อไปเป็นส่วนของ void void microwave เป็นฟังก์ชันในส่วนของการเลือกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภทไมโครเวฟ Void television เป็นฟังก์ชันในส่วนของการเลือกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภท television Void refrigerator เป็นฟังก์ชันในส่วนของการเลือกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภท refrigerator Void washing เป็นฟังก์ชันในส่วนของการเลือกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภท washing machine Void save data เป็นฟังก์ชันในส่วนของการเก็บข้อมูลลูกค้าและบันทึกเป็นไฟล์ ต่อไปคือวัตถุประสงค์มีดังนี้ เพื่อง่ายต่อการแบ่งประเภทของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อต่อการคิดเงินและแยกได้อย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเลือกซื้อ เพื่อเก็บข้อมูลและความสนใจของลูกค้าส่วนใหญ่ เพื่อที่จะสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนต่างๆของร้านได้ ปัญหาของโปรแกรมก็คือยังไม่สามารถคิดเงินและคิดในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างฟังก์ชันได้
ต่อไปจะเป็นการรันโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรันโปรแกรมให้ดูนะครับ เป็นได้ว่าเมื่อทำการรันโปรแกรมเสร็จนะครับ ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือหน้า index นะครับ ก็คือหน้านี้จะเป็นการล็อกอินเข้านะครับ เมื่อทำการรันโปรแกรมเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือหน้า index นะครับ หรือหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ ผมได้fix รหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านนั้นจะสามารถแก้ได้ภายในโค้ดนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือผมได้fix คำว่า pass นะครับ ใช้เป็นรหัสผ่านนะครับ ก่อนอื่นผมจะลองใส่รหัสผ่านแบบผิดๆดูก่อนนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราใส่รหัสผิดนะครับ โปรแกรมจะทำการวนให้ใส่รหัสผ่านซ้ำนะครับ จนกว่าจะถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองใส่รหัสผ่านที่แท้จริงเข้าไปดูนะครับ ก็คือ pass นะครับ เห็นได้ว่ามันจะแสดงขึ้นมาว่าเราใส่รหัสถูกต้องแล้วนะครับหลังจากนั้นบอกว่ากดปุ่มไหนก็ได้เพื่อเข้าสู่หน้าโปรแกรมนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ พอกดปุ่มเข้าสู่หน้าโปรแกรมแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าเมนูขึ้นมานะครับ หน้านี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของหน้าเมนูนะครับ ก็คือเมนูเกี่ยวกับ Electronic Shop นะครับ มีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมดก็คือ 6 เมนูนะครับ เมนูแรกนะครับก็คือจะเป็นในหมวดของ Microwave นะครับ 2 นะครับจะเป็นในหมวดของ Television นะครับ 3 นะครับจะเป็นในหมวดของ Refrigerator นะครับ 4 นะครับจะเป็นในหมวดของ Washing Machine นะครับ เมนูที่ 5 นะครับจะเป็นในส่วนของ Save Data ในส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นการบันทึกข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหรือซื้อของนะครับ ส่วนเมนูที่ 6 นะครับก็คือจะเป็นการออกจากการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็คือเสร็จสิ้นการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็คือ exit ครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกใช้แต่ละเมนูนะครับ ก่อนอื่น มันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็คือถ้าเราใส่หรือเลือกเมนูผิดนะครับ มันจะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ you enter wrong choice ก็คือเราได้ทำการหรือทำรายการผิดนะครับ ก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปจะเป็นการเลือกใช้เมนูนะครับ ก่อนอื่นผมจะ เลือกเมนูที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือ ในหมวดของไมโครเวฟนะครับ เมื่อ เลือกเมนูที่ 1 เข้ามานะครับ ก็จะ มีเมนูให้เลือกอีก 4 เมนูนะครับ ก็คือ มันจะบอกถึง คุณสมบัติของไมโครเวฟ ของแต่ละเมนูนะครับ มีทั้งหมดให้เลือก 3 ชนิดนะครับ ส่วนเมนูที่ 4 นะครับ จะเป็นการ ก็คือถ้าเราไม่ต้องการเลือกซื้ออันใดอันหนึ่งนะครับ ก็ให้กด 4 นะครับ เพื่อทำการออกจาก หน้านี้นะครับ ผมจะเลือกอันใดอันหนึ่งก่อนนะครับ ลองเลือกอันที่ 2 นะครับ แล้วก็กด enter มันจะแสดงขึ้นมานะครับว่าเราได้เลือกไมโครเวฟ 1,000 วัตต์นะครับ และนั้นมันจะขึ้นว่า enter quantity นะครับ จะเป็นการป้อนจำนวนที่เราต้องการนะครับ ผมจะป้อนเป็นจำนวน 2 เครื่องนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับ your total is 5,000 บาทนะครับ มันจะคิดเงินให้เรานะครับ ทั้งหมดเป็น 5,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นมันจะถามต่อว่า would you like to buy else ก็คือคุณต้องการซื้ออย่างอื่น หรือเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ถ้าเรากด 1 นะครับ ก็จะเป็นการตอบ yes นะครับ ถ้ากด 2 นะครับ ก็คือมันจะทำการ ออกสู่หน้าล็อกอินใหม่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องการ หรือไม่ต้องการซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก่อนอื่นผมจะกด 1 นะครับ มันก็จะทำการล้างหน้าจอนะครับ เข้ากลับมาสู่หน้าของ Microwave Oven นะครับ ก็คือมันจะทำการล้างหน้าจอเข้าสู่ ในโหมดของ Microwave ใหม่นะครับดังนั้นให้เราเลือกนะครับ แต่อันนี้ผมจะเลือกเป็นเมนูที่ 4 นะครับ ไม่ต้องการซื้ออันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Enter มันก็จะเด้ง มาสู่ หน้าเมนูหรือหน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเลือกเมนูที่ 2 นะครับ ก็คือในโหมดของ Television นะครับ กด 2 ก็กด Enter นะครับ มันก็จะแสดง หน้าเมนู คุณสมบัติต่างๆของ Television นะครับ ก็คือมีให้เลือกทั้งหมด 3 เช่นกันนะครับ ส่วน 4 นะครับ จะเป็นการ บอกว่าไม่ต้องการเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ เพื่อออกจากหน้านี้นะครับ ไปผมจะลองเลือก 2 ดูนะครับ ก็คือ มันก็จะแสดง ในสิ่งที่ผมเลือกขึ้นมานะครับ ก็คือ Television 45 นิ้วนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการนะครับ 3 เครื่องนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาว่า your total is 42,000 บาทนะครับ จากนั้นมันจะถามเราต่อนะครับว่า would you like to buy else นะครับ ก็คือคุณต้องการซื้ออะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ถ้าเลือก1นะครับ มันจะเป็นการตอบ yes นะครับ ก็คือ ต้องการซื้อเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเลือก2นะครับ จะเป็นตามตอบว่า no นะครับ มันก็จะออกสู่หน้าล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปผมจะเลือก1นะครับ เพื่อทำรายการเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะล้างหน้าจอแล้วก็แสดงเมนูในหมวดของ Television อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเลือก4นะครับ ไม่ต้องการเลือกซื้อ หรือตัดสินใจเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการออกจากหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็คือกลับสู่หน้าหลักใหม่นะครับ ก็คือหน้าเมนูนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเมนูที่ 3 นะครับ ก็คือ refrigerator นะครับ เลือกเมนูที่ 3 แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ มันก็จะแสดงในหน้าเมนูของ refrigerator นะครับ หรือตู้เย็นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มีให้เลือก 3 เมนูเช่นกันนะครับ มันจะบอกคุณสมบัติต่างๆของตู้เย็นนะครับ แล้วก็เมนูที่ 4 จะเป็นการเลือกนะครับว่าไม่ต้องการเลือก หรือตัดสินใจเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ ต่อไปผมจะเลือกหรือลองเลือกอันใดอันหนึ่งก่อนนะครับ เลือกเป็น 1 นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่า refrigerator one door นะครับ ก็คือตู้เย็น 1 ประตูนะครับ จากนั้นใส่จำนวนที่ต้องการนะครับ ลองใส่ 5 เครื่องนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับว่า your total is 24,950 บาทนะครับ คิดเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับ แล้วก็มันจะถามต่อว่า would you like to buy else คุณต้องการซื้ออื่นๆ หรือซื้อเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ถ้าเลือกเมนูที่ 1 นะครับ จะเป็นการตอบ yes นะครับ ก็คือทำการซื้อเพิ่มเติมในหมวดของ refrigerator นะครับ ถ้าเลือก 2 นะครับ จะเป็นการ say no นะครับ ก็คือจะออกจากหน้านี้นะครับ สู่หน้าล็อกอินใหม่ในครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็น 1 นะครับ แล้วก็ Input your choice นะครับ ผมจะเลือกเป็น 4 นะครับ ไม่ต้องการเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการออกสู่หน้าหลักใหม่อีกครั้งนะครับ ก็คือหน้าของเมนูนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเมนูที่ 4 นะครับ ใส่เลข 4 เข้าไปนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะแสดงในหน้าเมนูขึ้นมานะครับ washing machine นะครับ ก็คือเครื่องซักผ้านะครับ มีทั้งหมดให้เลือก 3 คุณสมบัตินะครับ ส่วนเมนูที่ 4 นะครับ จะเป็นการบอกว่าไม่เลือกซื้ออันใดอันหนึ่งนะครับ ไปผมจะลองเลือกอันที่ 2 ดูนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับว่า washing machine 15 กิโลกรัมนะครับ ราคาเท่ากับ 7,000 บาทนะครับ ดังนั้นให้เราใส่จำนวนที่ต้องการนะครับ ต้องการ 5 เครื่องนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับว่า your total is 38,000 บาทนะครับ ต่อไปมันก็จะถามเราต่อนะครับว่า would you like to buy else นะครับ ถ้าเราเลือก 1 นะครับ มันจะเป็นการตอบ yes นะครับ มันก็จะวนล้างหน้าจอ ก็คือกลับมาในส่วนของหมวดของ washing machine อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือก 2 นะครับ จะเป็นการ say no นะครับว่าเราไม่ต้องการซื้อเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะทำการออกจากหน้านี้นะครับ สู่หน้า login อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเป็น 1 นะครับ แล้วก็จากนั้นจะเลือกเป็น 4 นะครับ ไม่ต้องการเลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก็เลือก มันก็จะเด้งกลับเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ก็คือออกสู่หน้าเมนูนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเลือกในหมวดอันนี้นะครับ ก็คือ would you like to buy else นะครับ ที่ถามว่าต้องการซื้ออย่างอื่นหรือซื้อเพิ่มเติมนะครับ ผมจะลองทำการเลือก say no ดูนะครับ ก็คือเลือกอันที่ 2 นะครับ พอเลือกอันที่2นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับในโปรแกรมนี้นะครับก็คือมันจะทำการคิดคำนวณเงินหรือเลือกซื้อในหมวดอื่นๆ หรือฟังก์ชันอื่นๆ ข้ามฟังก์ชัน หรือคิดเงินข้ามฟังก์ชันไม่ได้นะครับ นั่นคือข้อเสียของโปรแกรมอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเมนูที่ 5 นะครับ ก็คือ Save Data นะครับ กด 5 แล้วก็กด Enter นะครับ มันก็จะแสดงหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ Save Data of Customer นะครับ ก็คือจะเป็นการบันทึกข้อมูลของลูกค้านะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาให้ใส่ ก็คือลำดับของลูกค้านะครับ เริ่มเป็น 000 แล้วก็ 1 นะครับ ก็คือบุคคลที่ 1 นะครับ มันก็จะทำการเด้งขึ้นมานะครับว่า ให้ใส่วันที่ที่ลูกค้าเข้ามาซื้อของนะครับ เป็น 12 เดือน 12 แล้วก็ 2020 นะครับ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาอีกนะครับว่าให้ใส่ชื่อของลูกค้านะครับ อันนั้นก็จะขึ้นมานะครับก็คือ enter note นะครับ ก็คือใส่รายละเอียดนะครับ ก็คือในสิ่งที่ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วก็ราคาต่างๆนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับจะทำการแก้ปัญหาในส่วนของที่บอกว่าไม่สามารถคิดเงิน หรือเลือกซื้อเพิ่มเติมในต่างฟังก์ชัน หรือต่างหมวดหมู่นะครับ เราก็จะทำการบันทึกในอันนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการใส่โน้ตในสิ่งที่ซื้อนะครับ ต่างๆนะครับ Television ในหน้านี้นะครับก็คือ เราสามารถโน้ต ต่างๆนะครับที่ลูกค้าได้ซื้อไปนะครับ แล้วสามารถนำมาคิดคำนวณ ร่วมกันได้นะครับในหมวดต่างหมวดนะครับ ดังนั้นมันก็จะถาม ว่าเรา add another note นะครับ yes or no นะครับก็คือมันถามว่าเราต้องการ ใส่ข้อมูล เพิ่มเติมหรือไม่นะครับถ้า y นะครับก็คือจะเป็นการใส่ข้อมูล เพิ่มเติมนะครับส่วน n นะครับก็คือ say no นะครับก็คือ ทำการออกจากหน้านี้นะครับก็คือทำการจบ โปรแกรมในหน้านี้นะครับ ส่วน โปรแกรมนะครับ ก็คือในส่วนของเมนูที่ 5 นะครับมันจะทำการบันทึกเป็นไฟล์ IO นะครับก็คือ มันจะทำการบันทึกเป็นไฟล์ ในเครื่อง คอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็คือบันทึกเป็นไฟล์นะครับ นั้น กด N นะครับเพื่อทำการจบโปรแกรมนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า press any to exit นะครับ กด enter นะครับก็ จะกลับเข้าสู่ หน้าหลักนะครับก็คือหน้าของหน้าเมนูนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเมนูสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเมนูที่ 6 นะครับ คือ exit นะครับจะเป็นการจบ การทำงานของโปรแกรมนะครับ เมื่อกด 6 นะครับมันจะทำการ ล้างหน้าจอนะครับ แล้วก็ กด enter นะครับมันจะทำการล้างหน้าจอแล้วก็เข้าสู่หน้านี้ครับก็คือ thank you for using the software นะครับแล้วก็จะแสดงในรูปของ หัวใจขึ้นมานะครับเป็นการ จบการทำงานของโปรแกรมนะครับนั้นก็ กด enter นะครับ แล้วจากนั้นถ้ากด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะ เด้งออก ในหน้าของโปรแกรมนะครับก็คือ ออกจากโปรแกรมนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับก็คือ ทั้งหมดนะครับก็คือของการทำงานของเมนูต่างๆของโปรแกรมของ กลุ่มผมนะครับ ขอบคุณครับ